ค่ะ
เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดีที่สุดมักไม่ค่อยลด
อืม
วันนี้ลดถึง 25% เท่านั้นยังไม่พอค่ะ
ค่ะ
คุณสามารถเลือกรับได้ระหว่าง
ค่ะ
Hot Gel หรือว่า Cool Gel นะคะ
อ่า
หรือว่าจะเป็น Firming Mud นะคะเป็น
อ๋อ ค่ะ
Oil Spa เป็น Body Lotion คุณเลือกเอาเลยแต่ให้แนะนำนะ Firming Mud หรือ Hot Gel Cool Gel ทาก่อนแล้วใส่โอโนมิยิ่งลงเร็ว
อ่ะพวกนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยแบบว่ากระชับ
อืม
ใช
ผิวบริเวณไขมัน
่
สัดส่วนอ่า
เยอะๆ อันนี้1ชุดลด 25% และรับของแถมแต่ถ้าเกิดว่า2ชุดนะคะ
2ชุดแถมเลยค่ะเพราะพี่อ้วนนี่ปลาบปลื้มมาก
แถมด้วย
ชอบมากอ้อม
ๆเข็มขัดเลยค่ะ Nano Slimming Belt นะคะ
ค่ะ
อืม
มูลค่า 1,500 บาท
ค่ะ
อ่ะ
ตัวนี้ช่วยดามหลังด้วยใครที่มีอาการ
อืม
อ่า
ปวดหลัง
อืม
แล้วก็ลดไขมันพี่อ้วนชอบ
พี่วันชอบ
ชอบมากเพราะ
ตั้ง 1,500 ของแถมอะ
ตัวนี้มันเป็นอย่างนี้ค่ะตัว
ค่ะ 1,500
belt ตัวเนี้ย
ค่ะ
มันคล้ายๆสเตย์แต่ว่ามันต่างจากสเตย์ในเมืองไทยโดยสิ้นเชิงเพราะว่ามันเป็นผ้าที่แบบนิ่มมาก
แล้วก็ยืดหยุ่นได้
อืม
ๆยืดหยุ่นได้ดีขยับตัวไปมาได้แล้วก็ตัวนี้มันจะมีเม็ดเจลอินฟราเรดนะคะ
ดี ค่ะ
ค่ะ
ทำด้วยถ่านไม้ไผ่ charcoal ตัวนี้มันจะช่วยสลายไขมันในขณะที่รัดเข้าไปด้วย
ถูก
อ๋อ
ขยายความนิดนึงไอออมไม่รู้อ่ะ
ค่ะ
คือ
ตัวเม็ดเจลอินฟราเรดเนี่ยมันช่วยอะไร
เม็ดเจลอินฟราเรดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมขาก็คือเป็นเทคโนโลยีนาโนนะคะที่เขาบีบอัดมาซึ่งตัวนี้เนี่ยเมื่อเราแปะลงไปที่ชุดเนี่ยมันจะเกิดความร้อนมันจะ
อืม ค่ะ
อืม
อ่า
จับความร้อนที่เป็นรังสีรอบๆตัวเราซึ่งทุกคนต้องมีอยู่แล้วไม่ว่าจะดูทีวีทำอะไรอยู่
อืม
อ่า
เคลื่อนไหวต่างๆพอจับมาปุ๊บมันก็จะแผ่ความร้อนของมันไปแล้วมันก็จะไป
ค่ะ
burn ใต้ผิวหนังของเราไ
อืม
อืม
ปสลายไขมันที่มันอยู่ใต้ผิวหนังของเราให้มันถูกขับออกมานะคะในรูปแบบของเหงื่อ
ค่ะ อ๋อ
ปัสสาวะนะคะนั่นเอง
อ๋อ
นะคะแล้วก็อีกนิดนึงนะคะทำไมถึงเราถึงใช้ผ้าชนิดนี้
ค่ะ
หนูรู้ไหมว่าผ้าที่ว่าเอาถักทอขึ้นมาเป็นโอนามินาโนเว่ลตัวนี้เป็นผ้าชนิดเดียวกับนักบินอวกาศใช้เสื้อผ้าที่ขึ้นไปบน
ใช ถูกต้อง
อืม
ดาว
ค่ะ
อวกาศ
ค่ะ
มีความยืดหยุ่นและทนทานสูงมากๆโอ้
ใช่ไม่ต้องซักไง
ค่ะ
ไม่ต้องซักไม่เหม็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้
ยังไม่พอพี่
แล้วยังไงแล้วยังไง
ยังไม่หมด
ยังไม่พอพี่วันนี้นี่ถือว่ามารายการพี่อ้วน
ยังไม่หมด
เออ
ค่ะเป๊ะ
เป๊ะก็ต้องเป๊ะจริงๆ
Perfect Life
ค่ะ
นอกจากซื้อ2ชุดแล้วนะคะแถมเข็มขัด Nano Slimming Belt เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ในราคา 1,500 บาทแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เรายังสามารถนี่เลยค่ะใครที่อยากอกใหญ่ใครที่รู้ตัวว่าหน้าอกใหญ่แต่ก้มต่ำไม่กล้ามองหน้าสามีตลอดไม่กล้าชูชันหรือว่าอกเล็กนะคะแล้วก็อยากจะมีหน้าอกบูมบาค่ะโอนามิบูม
<laughs> ค่ะ บูมบาอันนี้
เอาตัวนี้
บาค่ะ หรือว่าใครที่ไม่อยากใส่ชุดชั้นในขอบอกว่าใส่ปุ๊บนะคะหน้าอกเนี่ยค่ะฟูขึ้นมาเหมือนขนมเค้กเลย
เลย
ทันที
ทันทีแล้วนมจะชี้หน้าด่าสามีได้เลยทันที
<laughs>
วันนี้ใครอยากใส่โอนามิบูมบราเนี่ยนะคะ
ตัวนี้
ค่ะ
บอกได้เลยว่าถ้าคุณใส่เป็นประจำนะ
ค่ะ
คุณไม่มีอะไรโกยคุณก็ไม่ต้องคิดมากโกยลมโกยแรงให้โกยไป
อืม เออ
โกยไปเพราะว่ายังไงเนี่ยมันจะช่วยจัดทรงนมใหญ่แต่แยกทางเอาเหรอคะ
อ๋อ
ไม่เอา
นมไปซ้ายทีข้วาทีถูกไหมคะบางทีปิ้นมันเวลานอนหงายปุ๊บมีเต้าที่สี่แผ่ออกมา
ชิดรักแร <laughs>
เออ
ดังนั้นตัวโอนามิบูมบาตัวนี้จะช่วยโกยให้ตรงเนี้ยผู้หญิงที่มีพุงเนี่ยขึ้นมาเป็นเนินหน้าอก
อื ม
เอาไขมันที่พุงมาเป็นหน้าอก
ได้ ถูกต้อง
เอาที่ปิ้นด้านข้างมาเป็นหน้าอก
ถูกต้อง
ค่ะ
พอใส่ปุ๊บครั้งแรกอะคุณจะนมใหญ่ขึ้นมาทันทีแต่ถ้าใส่เป็นประจำนมมันจะใหญ่ถาวรเพราะตัวนี้มันจะมี
ถูก
มันจะมีแผงอินฟราเรดด้วย
แล้วก็มีแม่เหล็กด้วยนะคะที่ช่วย
ตรงนี้นะคะนี่
อืม
กระตุ้นการไหลเวียนของต่อมน้ำนมทำให้หน้าอกของเราเนี่ยคือหน้าอกของคนเราจะมีต่อมน้ำนม
ตรงนี้
ค่ะ
ต่อมน้ำนมมันเดินดีเลือดลมมันสูบฉีดดีหน้าอกมันก็จะฟู
อืม
อ๋อ
ขึ้นไม่ต้องเขินค่ะน้องเพราะว่าสมัยพี่เด็กๆพี่ก็เขินแต่ตอนนี้เมื่อเราแก่แล้วเราจะทำยังไงให้นมเราตั้งล่ะคะ
<laughs>
เออ
อ๋อ
นมเราเหี่ยวเราก็ไม่ได้ไม่ใช่ตอนใส่เสื้อในทีนมนี่แบบโอ้สวยพอถอดปุ๊บกองถึงพื้น
เออ
มันก็ต้องดูแลใช่ไหมคะพี่อ้วนลดไปเลย
<chuckles> ค่ะ
50%
ฮะ
บูมบาร์ 50% พี่
ถูกเลยนะบูมบาร์นี่ใส่กับเสื้อในอะไรก็ได้นม
ถูก
ค่ะ
จะใหญ่ขึ้นมาเลย
จริงๆแล้วถ้าเกิด
อืม
อืม
ว่าซื้อตัวที่2ลดอีก
ลดอีก
490 บาท
อืม
ขอบอกว่าจัดเต็มเฉพาะรายการพี่อ้วนนะ
รีบซื้อซะอ้อม บอกเลยนะคะซื้อเลย
โอ
แล้วโอนา
ค่ะ
้
มินะคะพี่บอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะรุ่นนาโนเวลรุ่นนี้
ที่สุดค่ะ
คุณสมบัติที่เราพูดกันเนี่ยนะคะมันคือมันยังน้อยเพราะว่ามันไม่สามารถพูดหมดได้
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
คือมันเยอะจริงๆใครอยากจะรู้เนี่ยต้องโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ที่1144
อืม
บอกคุณผู้ชมว่าถ้าไม่ได้ใส่จริงเนี่ยก็ไม่กล้ามาพูดเพราะว่ากลัวเหมือนกันเนื่องจากว่าเป็นคนจริง
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
เราทำคนอื่นเขาไว้เยอะดังนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้าคุณใส่ยังไงคุณก็มีรูปร่างที่ดีแน่นอน
อืม
อืม
นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยทำไมดาราส่วนใหญ่ถึงมาพูดให้โอนามิ
อืม
คือทุกคนน่ะเขาใส่เราเห็นผลแต่
อืม ใช่
ค่ะ
ทำไมผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวก็ใช้ดาราคนนู้นคนนี้แต่ว่าเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วก็เปลี่ยนคนที่แบบแต่โอนามิเป็นอะไรที่แบบเป็นดาราต้องมาพูด
คือบางอย่างเนี่ยเขาเอาคน้ที่สวยอยู่แล้วมาพูด่บางที
โอ ใช
ค่ะ
คนไทยก็ไม่โง่เอาอย่างพวกเราเนี่ยใหญ่จริงๆแล้วมันเล็กจริงๆใช้
ค่ะ โอ้
อืม
จริงๆแล้วสวยจริงๆก็เห็นคาตาดีกว่า
ให้เห็นกันไปเลยค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้
ตุ๊กตา ถ้าเกิดสมมติเป็นของไม่ดีแล้วมาตุ๊กตามาพูดให้หน่อย30,000กล้าพูดไหม
โอ๊ย ไม่เอาพี่ไปแล้วเขาเคลี้ยงใส่หน้าทำไงอ่ะไม่
<chuckles>
มันเสียชื่อเนาะ
คุ้มนะ เราอยู่ในวงการอย่างหนูก็15 ปีพี่มันก็ไม่คุ้มแต่ตรงนี้บอกคุณผู้ชมว่ากล้าการันตีถ้าคุณใส่ยังไงต้องเห็นผล
อืม อืม
จริงๆถ้าไม่ดีเจอหน้าเอามาเลยยินดีมาเคลี้ยงคืนได้เลยแต่ต้องใส่อย่างมีระเบียบอย่าโกหกตัวเองนะคะ
<chuckles> ค่ะ
เออ
แล้วก็ที่สำคัญ For Men ฝากไว้ด้วยว่าลด 50% ผู้ชายที่มีพุงอย่าปล่อยให้มีพุงต่อไปมันไม่ใช่เสียนะคะ
ค่ะ อืม
เออ
มันจะเป็นหนุ่ม
เสี่ยวเสี่ยว <laughs> นี่
เดี๋ยว <laughs>
<laughs>
แต่โอนามินะพี่บอกเลยนะมันจะมีตั้งแต่ยุ้ยปัทมวันนี่เชื่อ
ใช่
ค่ะ
ไหมว่ายุ้ยนี่ผอมเร็วมากอ่ะ
เร็วมาก
ค่ะ
หญิงนราวันเนี่ยเฮ้ยถ้าไม่รู้ว่ามีผัวอยู่แล้วมีไม่รู้ว่ามีลูกถ้าไม่บ้อกนี่ก็ไม่รู้
โอ ถ้าไม่ได้รู้ว่าหาผัวให้คุณหญิงเนี่ยดิฉันก็ไม่นี่เพราะว่าจาก
ค่ะ
<laughs> นี่เป็นคน
การที่
<laughs>
แม่สื่อนะให้ลิฟกับหญิงแต่งงานกันนะคะ
เออแล้วทำไมต้องอย่างนี้อ่ะ
<laughs> แต่งงาน
อันนี้มันไม่ใช่แต่งงานแล้วค่ะ
เป็นภาษามือแปลว่าแต่งงาน
โอ้อะไรอย่าง
<laughs>
แล้วก็ยังมีเออัญชลี
นี้ ใช
อืม
่
มีบุ๋มปนัดดา
พี่ด
ค่ะ
ี
ดิชนานา
พี่ลูกศรธนาพรอ่ะ
ลูกศรเมื่อวานเจอบอกลูกศร
พอเหอะ
ทิ้งโอนามิได้แล้วค่ะเพราะว่าผอมจนเหลือแต่กระดูกแล้วบอกแต่ว่าผอมเนี่ยโอนามิคือผอมแล้วหน้าไม่โทรม
ใช
ค่ะ
เพราะว่ามันคือการลดความอ้วนแบบถูกต้องตามหลักโภชนาการไงอ้อม
่ ถูกต้อง
ค่ะ
คือ มนุษย์เราบางทีแบบร่างกายเนี่ยต้องการพลังงานแค่กำปั้นมือ
ใช
ค่ะ
่
แต่ทีนี้ถ้าเราไม่ใส่อะไรควบคุมไว้บางทีกินเข้าไป2กำปั้น
อืม
พระร่างกายเผาผลาญไปกำปั้นหนึ่งอีกกำปั้นหนึ่งเหลือเป็นไขมัน
มันบาน ถูกต้องเพราะฉะนั้นโอโนมิเมื่อคุณใส่คุณจะหุ่นดีคุณจะบล็อกรูปร่างคุณกินทุกอย่างได้เหมือนเดิมแต่คุณกินน้อยลงและก็ช่วยเผาผลาญไขมันนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ
โทรไปที่ไหนคะ
1144โทรเลย
เธอ
1144 เท่านั้น
ถูกต้องนะคะรีบโทรนะ 40 สายแรกนะคะไม่มีเงินจองสิทธิ์ได้เพราะเราเข้าใจจะถึงสิ้นเดือนแล้วแต่
เลย <laughs> ค่ะ
ค่ะ
อืม
ต้องจองให้ทันนะคะของถึงมือเงินจ่ายเท่านั้นเองไม่มีหลอกลวงแน่นอนค่ะ
<chuckles> ค่ะ
จองได้นะคะผลงานตุ๊กตาเป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้จัดรายการวิทยุนะคะกลับมาจัดอีกแล้วหลังจากที่ไปกระทืบเขาไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ กระทืบวัสสุแล้ววัสสุเป็นไงบ้างเขาสู้เรา
<laughs>
อันนี้ไม่ทราบค่ะก็จ่ายค่าปรับไปปกตินะคะแต่ตอนนี้มาจัดรายการอยู่ที่
ได้ไหม เลย ผู้หญิงตีกันเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ผู้หญิงตีผู้ชาย
ก็ถ้าเขากล้าแสดงตัวก็โอเคอะค่ะเขากล้าหรือเปล่าล่ะคะก็แสดงตัวออกมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้จัดอยู่ที่
<laughs> แล้ว
FM
เป็นรายการ
ค่ะ
88.5 ลูกทุ่ง
อะไร
Thailand Plus ลูกทุ่งบันเทิงเต็มอารมณ์
เวลา
อืม
8 โมงเช้าถึง 10 โมง
ค่ะ
แล้วก็ยังมีงานพิธีกรอีก 12 รายการค่ะที่ทำอยู่
12 รายการ
โอ้โห
เพราะว่าตามติดพี่อ้วนมาเต็มแถบๆค่ะ
โถวันละ4 รายการก็จะตายอยู่แล้วนะคะไม่ไหวนะคะ4รายการนี้เหนื่อยมากนะคะแล้ว
<laughs> ค่ะ
ฝากไว้ด้วย
ก็ผลงานการแสดงล่ะตอนนี้
ตอนนี้กำลังจะไปรับละครแต่ว่าคือที่ขอบทก็ตอนนี้คือบทแม่ก็ยังไม่รับไงคะขอมีสามีก่อนได้ไหมคะ
อืม อืม อืม
ตอนนี้
<chuckles>
คือก็เลยเบรกเอาไว้ก่อนเพราะว่าขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ที่
อืม
<laughs> แล้วให้บทแม่หนูมาแล้วหนูก็แบบว่าแต่ว่ากำลังจะมีเร็วๆนี้แน่นอนค่ะเพราะว่าโอเคไม่ใช่แม่เป็นพี่ก็ยังดี
เป็นแม่สวยอยู่
อืม
ไม่ไหวนะ
คือตอนนั้นเขาเห็นเธออ้วนเขาก็ต้องให้เป็นแม่สิแต่ถ้าเกิดเขาเห็นตอนนี้เสร็จ
<chuckles>
เขาจะให้ไปเล่นเป็นแม่อ้ำแล้วอายุเท่าอ้ำอ่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอ้ำอ่ะอ้ำพาร์ทอ่ะ
ปุ๊บเฮ้ย เล่นเป็นเพื่อนนางเอกก็ได้ แม่อ้ำไหน โล
เราเท่ากันอ่ะ
<laughs>
อายุเท่ากัน
ใช่
ก็หุ่นถ้าเกิดเรารีดหุ่นเท่าเขาแล้วก็อยู่อายุเท่าเขานะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวรอดูอีกแป๊บหนึ่ง
อา
ได้เห็นผลงานแน่นอ
ก็
เร็วๆ
น
อาจจะกลับมาเป็นนางเอกอีกรอบหนึ่งก็ได
นี้
ขอเป็นนางร้ายเนี่ยแหละค่ะดี
้
<chuckles>
แล้วนางเอกไม่สร้างภาพแล้ว
ขอบคุณตุ๊กตานะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ้วนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะสวยจริงๆนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยโทรไป1144นะคะคุณภาพดีๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณสมบัติดีๆมีมากกว่านี้แต่เราพูดกันไม่หมดจริงๆแต่ว่าเบรกหน้านะคะอย่าลืม
ค่ะ อืม
SMS นะคะ4247276นะคะช่วงนี้เบรกกันสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเบรกหน้า สักครู่ค่ะ
อันนี้ก็ไปเป็นนางเอกแล้วนะ
จริงอ่ะ
หนังใหญ่
<chuckles>
รอหรือของค่ายไหนจ๊ะ
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเป๊ะ Perfect Life ช่วงที่ 3 ค่ะ คุณผู้ชมรีบส่ง SMS มาร่วมพูดคุยกันนะคะ 4247276 ค่ะ อาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะจับรางวัลเป็นเครื่องกรองน้ำเฮซากอนค่ะ
นะคะอ่ะส่งมาเดี๋ยวนี้หรือว่าจะ phone in เข้ามาคุยกันเลยนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะพี่อ้วนหายไป 2 วัน มีคนคิดถึง
2 วันวันจันทร์ไปอัดรายการ X Game นะคะทางช่อง
<laughs> ค่ะ X Game
3 ของพี่ต่อยไตรภพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วันอังคารพอดีเมื่อวานมีประชุมบริษัท
อืม
ก็เลยขอโทษด้วยติดธุระจริงๆ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าลองสังเกตดูนะพี่อ้วนถ้าไม่ติดธุระจะไม่เคยหยุดเลย
ค่ะ
จะเป็นคนขยันทำงานมากๆ
ค่ะ
แล้วทีนี้อ่ะกินเจเนี่ยหลายๆคนกินเจแล้วกินผิดวิธีนะ
กินเจ ค่ะ
หลายคนกินเจแล้วทำไมอ้วนวะอ้อม
ก็
แป้งเยอะ
อาจจะทานแป้งเยอะ
แล้วก็มันด้วย
ใช่ค่ะอ้อมวันนี้อ้อมมีความรู้เกี่ยวกับเทศกาลกินเจมาบอกกันนะคะ
เป็นไงคะ
เขาบอกว่าจะกำหนดเอาวันเนี่ยค่ะตามจันทรคตินะคะเริ่มตั้งแต่1ค่ำถึง9ค่ำก็คือ 9 วัน
ค่ะ ค่ะ
9 คืนนั่นเองการกินเจ